นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ส
ส
วั
วัสดีค่ะ
สดีครับ
คุณครู
อ่ะสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนเคยมีความเชื่อไหม
เคย
เคยอ่ะทุกคนย่อมมีความเชื่อใช่ไหมครับ ครูอยากจะถามว่านักเรียนเชื่อเรื่องไดโนเสาร์ไหม
เชื่อ
อ่ะไหนใครเชื่อว่าไดโนเสาร์มีจริงยกมือ อ่ะแสดงว่าทุกคนเชื่อหมดเลยใช่ไหมว่าไดโนเสาร์มีจริง นักเรียนเชื่อได้ไงว่าไดโนเสาร์มีจริง มีหลักฐานอะไรที่ทำให้นักเรียนเชื่อ
ฟอสซิลไดโนเสาร์
ฟอสซิลไดโนเสาร์อะไรอีก รอยเท้าไดโนเสาร์อะไรอีก ฟอสซิลไดโนเสาร์คืออะไร อะไรที่อะไรที่บ่งบอกว่ามันคือฟอสซิลของไดโนเสาร์
กระดูก
อ่ะกระดูกไดโนเสาร์นะครับอ่ะเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นจากร่องรอยเหล่านี้นะครับจึงทำให้นักเรียนมีความเชื่อว่าไดโนเสาร์มันมีอยู่จริงใช่ไหมครับอ่าอันนั้นแสดงว่านักเรียนนะครับมีความเชื่อซึ่งเกิดจากวัตถุพยานที่ปรากฏในทุกวันนี้จึงทำให้นักเรียนเชื่อว่าไดโนเสาร์มันมีอยู่จริงใช่ไหมครับเดี๋ยวครูมีรูปให้นักเรียนศึกษานะครับเดี๋ยวช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่ามันคืออะไร อ่ะจากรูปที่นักเรียนเห็นอันนี้คืออะไรครับ
ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์
อ่ะซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ใช่ไหม อันนี้คือซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ นะครับเป็น โครงกระดูกไดโนเสาร์ที่เขาขุดค้นพบใช่ไหมครับแล้วอันนี้ล่ะ
ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ทะเล
ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเลนะครับนักเรียนลองเดาดูซิจากอันที่เห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไร มันคล้ายกับตัวอะไรนักเรียนลองสันนิษฐานดูซิ
แมงดาทะเล
อะไรนะ
แมงดาทะเล
อ่ามันอาจจะคล้ายกับแมงดาทะเลก็ได้ใช่ไหมครับครับอันนี้คือซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมครับอันนี้ อันนี้จัดได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทไหนนักเรียนพอแยกได้ไหม ประเภทโครงล่างหรือรอยพิมพ์หรือรอยหรือร่องรอย อันนี้ประเภทโครงล่างหรือร่องรอย
โครงล่าง
โครงล่างเพราะมันมีอะไร โครงกระดูกอันนี้นะน่าจะเป็นประเภทไหน
รอย
รอยพิมพ์ใช่ไหมครับเห็นไหมซึ่งสองอันนี้มันมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับการศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยครูก็จะมีคำถามอีกว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร ใครตอบได้ซากดึกดำบรรพ์คืออะไรครับ อ่าเชิญครับ
ซากดึกดำบรรพ์คือร่องรอย ซากหรือซากสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนั้น เมื่อตายแล้ว ทับถมในชั้นหินตะกอน
อ่าซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเมื่อมันตายลงเนี่ยมันก็จะเกิดการทับถมตัวกัน หนึ่งปีได้ไหมหนึ่งปีจัดได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ไหม สิ่งอ่าสิ่งมีชีวิตตายลงตายลงหนึ่งปีทับถมกันเนื้อยุ่ยสลายไปหมดเหลือแต่โครงกระดูกก็จัดได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหม เอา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 ดีๆสิ่งมีชีวิตตายลงหนึ่งปีเนี่ยมันจัดได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ไหม เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นซากดึกดำบรรพ์มันเกิดจากสิ่งมีชีวิตที่ตายทับถมกันเป็นเวลาหลายล้านปีเราจึงเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมครับ อ่า มีคำถามต่ออีกว่านะครับ ซากดึกดำบรรพ์นะครับมันจะ มีลักษณะอย่างไรใครตอบได้บ้างครับเรียนดูเนี่ย อธิบายตามรูปได้เลยซากดึกดำบรรพ์มีลักษณะอย่างไร
โครงกระดูก
อ่ามีลักษณะเป็นโครงกระดูกได้ไหม ได้ไหมครับ ได้อ่านอกจากโครงกระดูกแล้วอะไรอีก
รอยพิมพ์
อ่ารอยพิมพ์นะครับซากดึกดำบรรพ์มีลักษณะเป็นลักษณะของเคราโครงที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันให้เราได้ศึกษามีทั้งโครงกระดูกรอยพิมพ์ประเภทรอยพิมพ์อาจจะเป็นรอยเท้าได้ไหม ได้ นะครับอันนี้คือลักษณะของซากดึกดำบรรพ์นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนพอจะเดาคำตอบอ่าเดาเดาได้หรือยังว่าคำถามสำคัญในกิจกรรมนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไร
เกี่ยวข้องกับซากดึกดำบรรพ์
เกี่ยวข้องกับซากดึกดำบรรพ์อ่ะนักเรียนลองตั้งคำถามสินักเรียนจะตั้งคำถามสำคัญว่าอย่างไร ซากดึกดำบรรพ์คืออะไรเก่งมากนะครับอ่ะครูถามว่านักเรียนสามารถพบซากดึกดำบรรพ์ได้ที่ไหน
อุทยานแห่งชาติภูเวียง
อ่านอกจากอุทยานแห่งชาติภูเวียงแล้วยังพบที่อื่นอีกได้ไหม อ่าที่ไหนบ้าง อ่าตอนนี้เราเราเรารู้จักซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ใช่ไหม ครูถามว่า อ่าร่องรอยซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์เนี่ยพบได้ที่ไหน มีจังหวัดไหนบ้างอ่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นอ่าแน่นอนภูเวียงอยู่ขอนแก่นนอกจากขอนแก่นแล้วมีที่ไหนอีก
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
อุดรธานี
อุดรอ่าอะไรอีก
นครราชสีมา
นครราชสีมา
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำพู
สตูล
สตูลโอ้ยเก่งมากอยู่ภาคไหนสตูล
ภาคใต้
ภาคใต้นะครับนี่คือแหล่งที่พบซากดึกดำบรรพ์นะครับ จากความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ที่เราช่วยกันนะครับ รวบรวมข้อมูลที่ผ่านมานะครับเดี๋ยว ในขั้นตอนนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ครูมีคำถามที่จะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์นะครับว่าซากดึกดำบรรพ์นะครับ มันจะพบใน ชั้นหินนะครับซากดึกดำบรรพ์มันจะพบในชั้นหินครูอยากรู้ว่า ชั้นหินที่พบซากดึกดำบรรพ์มันคือชั้นหินชนิดใดมีใครตอบได้
ค่ะ
อ่ะชั้นหินชนิดไหนครับ
ชั้นหินหนึ่งหินตะกอนสองหินทรายสามหินดินดาน
อ่ะ พบใน กลุ่ม หินสกุลอ่าหินตะกอนนะครับซึ่งหินตะกอนมันก็จะแบ่งย่อยออกไปอย่างเช่นหินอะไรครับหินดินดานหินอะไรอีก
หินทราย
หินทรายนะครับซึ่ง มันจะสามารถพบในหินเหล่านี้นะครับ คำถามต่อมานักเรียนจะ ศึกษาซากดึกดำบรรพ์ได้อย่างไร
ผมครับ ใช้แว่นขยาย
ใช้แว่นขยายนะครับนักเรียนเคยสังเคยเคยเคยเห็นเขาในในทีวีไหมเวลาเขาศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาก็จะมีแว่นขยายแล้วก็มีอะไรคอยไปปัด ปรับแปรงใช่ไหมครับไปปัดทำไมเขาไปปัดเพราะว่าเขาจะไม่ให้ ซากดึกดำบรรพ์ที่ขุดค้นพบน่ะได้รับการกระทบกระเทือนนะครับหรือป้องกันความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะซากดึกดำบรรพ์มีลักษณะอย่างไรมีใครรู้บ้าง
หนูค่ะ
อ่ะมีลักษณะอย่างไร
เป็นของแข็งเกิดจากกา แทรกตัวของแร่ธาตุ
เป็นของแข็งนะครับทำไมซากดึกดำบรรพ์จึงจัดได้ว่าเป็นของแข็งเพราะว่าเมื่อซากดึกดำบรรพ์มันตายลงใช่ไหมนะครับมันก็จะมีแร่ธาตุเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในโครงร่างของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมัน จึงมีลักษณะแข็งนะครับ และสามารถทำให้ซากเหล่านั้นอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับอ่ะ นะครับหลังจากนี้นะครับครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับเป็นใบกิจกรรมในใบกิจกรรมที่ ยี่สิบแปด นะครับ ให้นักเรียนนะครับลงมือทำนะครับใบกิจกรรมเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ด้วยกันนะครับอ่าลงมือทำได้หลังจากที่เราทำกิจกรรมในใบงานเสร็จแล้วนะครับครูขอตัวแทนนะครับหนึ่งกลุ่มนะครับออกมานำเสนอนะครับซากดึกดำบรรพ์ที่นักเรียนเลือกที่จะศึกษา มีกลุ่มไหนอาสา
หนูค่ะ
อ่าเชิญด้านหน้าเวที เชิญด้านหน้าชั้นเรียนนะครับพูดผิด อ่ายกให้เพื่อนดูเลย
โครงกระดูกที่ศึกษานะคะก็จะเป็น
อ่าดังๆเอาใหม่
โครงกระดูกศึกษานะคะก็จะเป็นโครงกระดูกส่วนขาหลังท่อนบนซ้ายของภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ค่ะ พบได้ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงค่ะ
อ่าเป็นส่วนส่วนไหนนะ
ขาหลังท่อนบนซ้าย
ขาหลังท่อนบนซ้ายของภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน่นะครับอ่าเชิญนั่งครับ ซึ่งนะครับ กระดูกส่วนขาหลังท่อนบนซ้ายของไดโนเสาร์นะครับชนิดกินพืชใช่ไหมครับภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน่เนี่ยเป็นกระดูกชิ้นแรกนะครับที่ขุดพบที่ขุดพบนะครับในอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ และนำมาสู่การขุดค้นไดโนเสาร์นะครับชนิดต่างๆบนเทือกเขาภูเวียงของเรานี่เองนะครับอ่ะปรบมือให้เพื่อนนะครับ นะครับจากการที่เราศึกษาและทำใบกิจกรรมแล้วเรามาสรุปความรู้ที่ได้จากการ เรียนรู้ซากดึกดำบรรพ์ร่วมกันนะครับ มีใครสรุปได้บ้าง
สรุปผลได้ว่าซากดึกดำบรรพ์เกิดจากสิ่งมีชีวิตในอดีตถูกทับถมด้วยตะกอนและเกิดการกลายเป็นหินหรือเกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตเช่น รอยเท้า จนเกิดเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ในหิน
อ่านั่นคืออ่าเก่งมากนะครับนั่นคือสิ่งที่เพื่อนสรุปมีนักเรียนคนไหนมีข้อสรุปอื่นเพิ่มเติมไหม มีไหมครับ อ่ะนะครับ ซากดึกดำบรรพ์นะครับก็เกิดก็คือเกิดจากซากสิ่งมีชีวิตที่ตายทับถมตัวกันเป็นเวลาหลายล้านปีใช่ไหมครับซึ่งซากดึกดำบรรพ์ที่เราพบมีทั้งซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นโครงกระดูกซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นร่องรอยนะครับอย่างเช่นรอยอ่าอันนี้ก็เป็นร่องรอยนะครับแล้วก็อ่าหรือรอยเท้าก็ได้ก็จะได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ นะครับเดี๋ยวนะครับในชั่วโมงถัดไปนะครับครูจะพานักเรียนนะครับไป ศึกษาซากดึกดำบรรพ์ในสถานที่จริงนะครับก็คืออยู่ที่ไหนมีใครรู้บ้าง
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง
อ่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับซึ่งจัดว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นของเราซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนเราไปไม่ถึงห้ากิโลเมตรด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยววันที่แปดสิงหาคมนะครับเดี๋ยวเราจะไปศึกษา จากสถานที่จริงกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง เราจะมาเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์
เชิญตามมาได้เลยครับ
เฮ้ จะเป็นห้องประชุมที่ใช้แหล่งประวัติ ไดโนเสาร์เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
หนองคำอยู่ตรงไหนหนองคำ หนองคำอยู่ทางไปหนองบัวลำพู เอออยู่ทางไปหนองบัวลำพูวิทยาบอก กระดูกมันแข็งมันเน่าซาแต่ว่าวางอยู่สิเน่าบ่ เน่าคือกันมันต้องมีอย่างมาทับ ขี้ดินอ่าขี้ตมได้บ่ ได้ทรายได้บ่ ได้ ลาวาได้ไหม ทำไม เยี่ยมมากโอ้ในวิทยาศาสตร์หลายแต่ว่าบ้านหนองคำไหม ชื่นใจจังเลยอยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์เก่งมาก พอดินมันทับแล้วดินก็ได้ทรายก็ได้โคลนก็ได้เขาเรียกว่าตะกอนเนาะพอตะกอนมาทับปุ๊บมันมีแร่อยู่ในดินเนี่ยแหละมันก็ซึมเข้าไปกระดูกก็เลยบ่เน่าเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกระดูกกะกระดูกแขนก็เป็นแขนที่เก่ากระดูกขาก็เป็นขาที่เก่าแต่ว่าเนื้อของกระดูกก็จะเปลี่ยนไปเนาะก็จะเป็น ตัวแร่ที่มันซึมเข้าไป
สำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนจัดแสดง ซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับซึ่งเราจะทำการศึกษานะครับกระดูกแต่ละส่วนของไดโนเสาร์ซึ่งสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือฟอสซิลในส่วนของกระดูกนักเรียนคิดว่ามันเป็นของจริงไหม อ่าไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราจะได้ทำการศึกษาซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำการศึกษาอ่า ในโซนนี้แล้วก็บริเวณรอบๆนะครับ
นี้นะคะจะเป็นโซนจำลองของไดโนเสาร์หลายพันธุ์นะคะ มาดูกันเลย ก็จะเป็นภูเวียงโกซอรัสซิรินทรเน่ค่ะ
จากที่นักเรียนนะครับไปทำการศึกษานะครับ และเก็บรวบรวมข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในชั่วโมงที่ถัดมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสรุปนะครับ สิ่งที่นักเรียนได้จากการศึกษาและ ตัวอย่างจริงนะครับ เดี๋ยวเอาตัวแทนกลุ่มนี้ก่อนนะครับ มาศึกษาว่านักเรียนไปศึกษาอะไรมาจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับอาเชิญครับ
ไปศึกษารอยเท้าไดโนเสาร์มาค่ะ
อ่าถือดีๆแล้วก็พูดดังๆ
เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ภูเวียงเวเนเตอร์แยมนิยมมีนะคะ
อันนี้คือรอยเท้าไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ ที่นักเรียนได้จากการศึกษานะครับ มันมีลักษณะอย่างไร มันมีสามนิ้วใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือลักษณะของอ่ารอยเท้าไดโนเสาร์ในสมัยก่อนนะครับ และเหลือเป็นร่องรอยให้เราได้ศึกษาในจนถึงปัจจุบันนี้อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับ ไปนั่งที่ได้ อ่ะกลุ่มต่อไปนะครับ
ได้ไปศึกษา กระดูกส่วนขาหลังท่อนบนซ้ายของไดโนเสาร์ ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ค่ะ
อ่าเป็นแบบที่เราวาดเลยใช่ไหมครับของจริง เป็นแบบนี้ไหม อ่าเป็นแบบนี้กลุ่มกลุ่มนี้เห็นเห็นความจริงเป็นแบบนี้ไหมครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือกระดูกขาหลังท่อนบนซ้ายของภูเวียงโกซอรัสซิลินทอเน่ครูถามว่าภูเวียงโกซอรัสซิลินทอเน่เป็นไดโนเสาร์กินพืชหรือไดโนเสาร์กินเนื้อ
เป็นไดโนเสาร์กินพืช
เป็นไดโนเสาร์กินพืชชนิดแรกนะครับที่ ค้นพบในเทือกเขาภูเวียงของเรานะครับอ่ะเข้าไปนั่งที่ได้ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับ อันนี้คือความรู้นะครับที่นักเรียนได้ร่วมการศึกษาในแต่ละกลุ่มนะครับ จากการจดบันทึกและสำรวจนะครับลักษณะของ ซากดึกดำบรรพ์นะครับไดโนเสาร์ในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงของเรานั่นเองนะครับ จากการจัดการเรียนการสอนนะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของกิจกรรมแล้วนะครับ จากการที่นักเรียนนะครับศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ นะครับ และซากฟอสซิล นะครับของไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอุทยานแห่งชาติภูเวียงเนี่ยนะครับครูอยากจะ ถามนักเรียนว่านักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะนำความรู้ที่นักเรียนรู้เนี่ยไปถ่ายทอดให้ญาติหรือเพื่อนนะครับที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ให้เขาได้เข้าใจ นะครับมีใครที่จะอาสาสมัครตอบได้บ้าง อ่าเชิญครับ
นำความรู้ที่เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ไปถ่ายทอดให้ญาติหรือเพื่อนได้เข้าใจ ซากดึกดำบรรพ์เกิดจากสิ่งมีชีวิตในอดีตถูกทับถมด้วยตะกอน และเกิดการกลายเป็นหินหรือเกิดจาก การประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต เช่น รอยเท้า จนเกิดเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ในหิน
เก่งมากนะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย นะครับหรือนะครับถ้าเราอธิบายหรือเล่าเล่าให้ญาติหรือเพื่อนฟังแล้วไม่เข้าใจเราสามารถแนะนำหรือชักชวนให้ไปดูตัวอย่างจริงเลยได้ไหม ได้นะครับอันนี้คือ การถ่ายทอดการการนำความรู้ที่ได้เรียนมาไปประยุกต์ใช้และถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับทราบนะครับอ่ะนักเรียนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมนี้คืออะไรมีใครตอบได้บ้าง อ่ะเชิญครับ
ได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของไดโนเสาร์
ได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของไดโนเสาร์และซากดึกดำบรรพ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับอ่ะเก่งมากนะครับปรบมือให้ตนเองครับ สำหรับกิจกรรมในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับคุณครูขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เวลาที่เหลือนะครับหรือกิจกรรมที่เหลือให้นักเรียนทบทวนนะครับใบกิจกรรมนะครับ ของตนเองที่ได้รับมอบหมายหรือของกลุ่มตนเองที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จเรียบร้อยและสมบูรณ์นะครับวันนี้พอแค่นี้ขอบคุณมาก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุ
ขอบคุณค่ะ
ณค่ะครู
คุณครู